ผมก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้เจอคุณหนู แต่ คุณหนูอยู่กับพ่อของผมอะ เจ้านายจะให้ผมทำอะไรครับบอกมาได้เลยครับ จะได้ ลูกของผม ก็คงไม่รู้อะไรหรอกมั้ง ว่าลุงเขาเอาเมีย เจ้านายไปอะ เจ้านายอย่าทำอย่างนั้นนะครับ ผมจัดการมันแน่ จัดการพวกมันทั้งหมด แน่นอน และผมจะเอา คุณนายกลับมาให้เจ้านาย ฉันก็ดีใจเหมือนกันเว้ย จะได้เจอเมียฉันแล้ว แต่ก่อนอื่น แกทำตามที่ฉันขอได้ไหม จัดการ พ่อแกซะ เรื่องจะได้จบไปดี แต่ถ้าแกไม่จัดการ ชีวิตแกก็จะไม่เหลืออะไรเลย เข้าใจที่ฉันพูดไหม หวังว่านายคงเข้าใจ ไป แกไปบอก คนของเราได้แล้ว ให้ไปจัดการพวกมันซะ และเอาเมียข้ามาแค่คนเดียว